โตเกียวมารุอิ พี สามสองศูนย์ ก็เรียกได้ว่าทิ้งช่วงเวลาไปนานพอสมควรหลังจาก สิบเจ็ด Gen ห้า เนี่ยออกมา แต่ว่ารุ่นนั้นเนี่ยก็โดนฟ้องไปแล้วก็ทำให้ขาดตลาดไปเลย ในปัจจุบัน Glock สิบเจ็ด Gen ห้า มารุอิก็ยังพอหาได้แต่ว่าราคาเนี่ยขึ้นจากเดิมเกือบสองเท่าแถมการจะออกผลงานรุ่นหลังๆเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องลิขสิทธิ์เอาไว้หน่อยเพราะว่าอาจจะโดนซ้ำเหมือนในอดีตก็ได้มาในส่วนของปืนสิ่งที่ได้ก็จะมีตามภาพสัมผัสแล้วก็ feeling เวลาจับเนี่ยก็ถือว่าโอเคน้ำหนักตัวปืนอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบกรัมเวลาจับเนี่ย feeling จะเป็นหนักท้ายมากกว่าเพราะว่าท่อนอกเนี่ยเป็นพลาสติกทำให้น้ำหนักจะไม่ถ่วงหน้าเยอะ แล้วก็อย่างที่รู้กันคือสไลด์เนี่ยเป็นพลาสติกซึ่งคู่แข่งโมเดลนี้ที่ได้ลิขสิทธิ์แท้อย่าง วี เอฟ ซี และสไลด์เนี่ยเป็นโลหะทำให้เกิดการแข่งขันที่เรียกได้ว่าหนักมากๆ แต่หลังจากทดสอบเอามายิงเนี่ยสไลด์พลาสติกทำงานได้ดีเกินคาดอาจจะเป็นเพราะว่าโครงสูบเนี่ยมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะทำให้ปืนมีความสะบัดที่ค่อนข้างสูงเวลายิงคือเอาง่ายๆแรงถีบเนี่ยแทบไม่หนีกับสไลด์โลหะและแน่นอนกับปืนมารีความแม่นยำเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นที่หนึ่งเลยมีเห็นตามในวิดีโอเป้า ยี่สิบห้า เมตรเนี่ยเรียกได้ว่าจับวางคือใครที่เล่นปืนมารีสิ่งสุดท้ายที่ต้องแต่งเลยเนี่ยคือความแม่นยำโดยข่าวดีเนี่ยคือรุ่นนี้สามารถใช้แก๊สแรงทั่วไปได้ถึงแม้สไลด์จะเป็นพลาสติกซึ่งเป็นระบบที่มารุอิเนี่ยออกแบบขึ้นมาเองให้มี plate เหล็กตรงสไลด์กับข้างในสไลด์เนี่ยมาขัดกันทำให้สไลด์ที่เป็นพลาสติกเนี่ยเลยไม่ได้รับแรงกระแทกไปมากนะแต่เนื่องจากไทยเนี่ยมีอากาศร้อนก็อาจจะเล่นแค่แก๊สเก้าก็พอซึ่งเรียกได้ว่าเป็นวิวัฒนาการที่ดีมากของ ที เอ็ม แต่จากที่ลองมาเทียบเทียบกับคู่แข่งอย่าง SIG Air ดูเนี่ยในเรื่องของลิขสิทธิ์แล้วก็ marking เนี่ยถือว่าหนักพอสมควรอย่างจุดแรกเลยเนี่ยจะไม่มีรุ่น เอ็ม สิบเจ็ด หรือ เอ็ม สิบแปด จะมีเขียนแค่คำว่า พี สามสองศูนย์ เท่านั้นและคำว่า Sig Sauer เนี่ยก็จะหายไปขึ้นมาในส่วนของ indicator เนี่ยก็จะไม่มีเหมือนกันแต่อย่างของ วี เอฟ ซี ที่ได้ลิขสิทธิ์เนี่ยจะเป็น dummy เฉยๆแล้วก็หล่นง่ายมากๆและหนึ่งในส่วนที่เรียกได้ว่าเพี้ยนหนักที่สุดเลยก็คือตรงนี้คือเรียกได้ว่าปาดลงไปลึกมากๆโดยสายสะสมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยถูกใจในรายละเอียดของตัวปืนมากนัก เมื่อในส่วนของ magazine เทียบกับ วี เอฟ ซี เนี่ยเรียกได้ว่าความต่างเห็นได้ชัด ที เอ็ม จะไม่มีตูดแม็กของโลโก้ SIG marking เก้า มิลลิเมตร เนี่ยมีเหมือนกันวาล์วเติมอยู่คนละจุดนั่นก็เท่ากับว่าทั้งคู่เนี่ยแม็กใช้สลับกันไม่ได้จะเป็นแยกระบบใครระบบมันสรุปง่ายๆในเรื่องของ marking ตัวนี้ก็คือเป็นปืน Sig Sauer ที่ไม่มีคำว่า SIG เลยบนปืนบวกกับปัจจุบันเนี่ย วี เอฟ ซี ก็มีอะไรแต่งค่อนข้างเยอะเพราะปืนเป็นที่นิยมคือเอาง่ายๆก็เยอะพอๆกับ Hi-Capa Marui เลยสำหรับสายสะสมเนี่ยอาจจะไม่ปลื้มเท่าไหร่แต่สำหรับนักกีฬาเนี่ยเรียกได้ว่าดีมากๆด้วยความที่รุ่นนี้มีน้ำหนักไกที่ค่อนข้างเบาสไลด์เป็นพลาสติกมีน้ำหนักเบาแถมยังใช้แก๊สแรงได้ยิงซ้ำได้ไวประหยัดแก๊สมีความแม่นยำสูงถ้าสำหรับนักกีฬาตัวนี้ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีมากๆแต่ในเรื่องของอะไหล่ตอนนี้ยังต้องรอเพราะว่าปืนเนี่ยยังใหม่มากๆของแต่งเนี่ยออกตามมาไม่ทันโดยสรุปแล้วข้อดีหลักๆคือความแม่นระบบดีและยิงได้ไวก็เป็นยี่ห้อดังที่มีคนทำอะไหล่แต่งเยอะอนาคตเนี่ยเดี๋ยวมีอะไหล่ตามมาแน่นอนในส่วนของข้อเสียเนี่ยคือตอนนี้ยังไม่มีอะไหล่เพราะว่าปืนใหม่มากกับเป็นปืน SIG ที่ไม่มีคำว่า SIG สักคำโดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นปืนที่อาจจะต้องลงทุนในอนาคตหน่อยส่วนตัวเนี่ยผมก็ไว้ใจมากกว่าระบบของ วี เอฟ ซี แน่นอน